นิลมังกรซึ่งเป็นสายที่เราจะใช้พัฒนาควายในสายโครงสร้าง
ค่ะ
คือเราจะพัฒนาควายพื้นฐานออกมาด้วยด้วยโครงสร้างเขาเนื่องจากเขาเป็นสายพันธุ์จากทางบ้านติ๊กควายไทยแล้วก็เป็นสายรุ่งเพชรเนี่ย
อืม
สิ่งที่ได้มาอันดับแรกก็คือเรื่องของโครงสร้าง แน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาเรื่องความสวยงามด้วยพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นก้าวเวหานะครับนั่นจะเป็นพ่อพันธุ์สายเป็นลูก
อืม พญา
ของพญาหงส์
พญาหงส์ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเราก็จะพัฒนาไปทีละขั้นทีละ step นะครับโดยโดยเน้นที่โครงสร้างเป็นหลักก่อน
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมฟาร์มบ้านสวนนะคะซึ่งอยู่ข้างน้องเต๋อคือคุณเอกซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่ง ค่ะตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณเอก
ตอนนี้ตั้งอยู่ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับ
นี่นะคะซึ่งไม่ไกลมากนะคะเรามาที่อุทัยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ที่อยู่ข้างๆของคุณเอกนี่ก็คือเป็นเจ้านิลมังกร
นิลมังกรครับเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์ม
เป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มซึ่งเป็นทายาทของลุงเพชรด้วยโอ้นี่นะคะเรามาดูทายาทของลุงเพชรกันดีกว่ามาค่ะอันนี้คุณเอกได้มายังไงอะคะ
ลุงเพชรครับใช่ครับ ก็ทางบ้านติ๊กควายไทยครับได้แบ่งปันพันธุกรรมมาให้เราเพื่อต่อยอดในการพัฒนาควายในฟาร์มครับ
ค่ะ อืมควายในฟาร์มของคุณเอกนี่คุณแม่เมื่อกี้คุณแม่เดินสำรวจดูนี่คือมีค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวคะคุณเอก
ตอนนี้มีอยู่หกสิบเจ็ดแม่พันธุ์ครับ
หกสิบเจ็ดแม่พันธุ์
แล้วก็ควายทั้งฟาร์มมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับตอนนี้
โอ้เยอะมากเลยค่ะคือในการดูแลนี่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายไหมคะเพราะว่า
ครับ คือคือเราใช้การจัดการเข้ามาช่วยครับในฟาร์มเราตอนนี้พยายามเน้นเรื่องการจัดการแล้วก็ลดต้นทุนแล้วก็ลดแรงงานให้ให้น้อยลงเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ใช้ในฟาร์มตอนนี้จะใช้เป็นเครื่องจักรเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็การจัดการก็จะไม่ยากอะไรมากครับ
ค่ะ และในการจัดการของคุณเอกแต่ละครั้งนี่คือแบบว่ามีหลายตัวอย่างเงี้ยคุณเอกได้วางระบบแนวคิดยังไงบ้างคะ
ตอนนี้แนวคิดของฟาร์มหลักการของเราคือเราจะเป็นต้นน้ำควายไทย
เป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเราแล้วค่ะคือใส่ให้ครบทุกแม่ อ่าหกสิบกว่าแม่อย่างเงี้ยคือเจ้าเป็นเจ้านิลมังกรหมดเลยเหรอคะคุณเอก
ก็ตอนนี้พ่อพันธุ์หลักของเราจริงๆมันมีมีอยู่สองตัวนะครับจะเป็นนิลมังกรซึ่งเป็นสายที่เราจะใช้พัฒนาควายในสายโครงสร้าง
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะพัฒนาควายพื้นฐานออกมาด้วยด้วยโครงสร้างเขาเนื่องจากเขาเป็นสายพันธุ์จากทางบ้านติ๊กควายไทยแล้วก็เป็นสายรุ่งเพชรเนี่ย
อื ม
สิ่งที่ได้มาอันดับแรกก็คือเรื่องของโครงสร้าง แน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาเรื่องความสวยงามด้วยพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นก้าวเวหานะครับนั่นจะเป็นพ่อพันธุ์สายเป็นลูก
อืม พญา
ของพญาหงส์
พญาหงส์ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเราก็จะพัฒนาไปทีละขั้นทีละ step นะครับ
อืม
โดยโดยเน้นที่โครงสร้างเป็นหลักก่อน
อ๋อตอนนี้ก็คือคุณเอกก็จะใส่อ่าอ่านิลมังกรไปก่อน
ใช่ครับ
คือหกสิบกว่าแม่นี่คือในท้องนี่คือจะเป็นอ่า
จะเป็นลูกของนิลมังกร
โอ้แล้วของเก้าเวหาก็
ก้าวเวหาก็จะมีสลับบ้างครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพราะแม่พันธุ์เราเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีก้าวเวหาสลับบ้างปีหนึ่งก็ จะใช้นิลมังกรประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะคะ
ครับแล้วก็เป็นเก้าไปหาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แสดงว่าอ่าอ่าในข้อกเนี่ยคือในท้องของแม่พันธุ์เนี่ยก็คือเป็นนิลมังกรทั้งหมด
ครับ
ลูกโอ้โหก็เป็นทายาทของรุ่งเพชรเกือบทั้งหมดเลยสิคะ
ก็อย่างนี้ครับคือใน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 ช่วงแรกเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้รุ่งเพชรทั้งการผสมเทียมแล้วก็ผสมจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช้รุ่งเพชรในผสมแม่พันธุ์ในฟาร์มเกือบเกือบประมาณสักสามสิบแม่พันธุ์นะครับในนั้นก็เพราะฉะนั้นในฟาร์มเราลูกลูก
รุ่งเพชร
ควายในรุ่นปีนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกของรุ่งเพชร
โอ
ประมาณเกือบเกือบสามสิบตัวครับ
้ โหเยอะมากเลยนะคะโอ้อันนี้คือสังเกตได้ง่ายๆนะคะคือนิลมังกรนี่คือทายาทของรุ่งเพชรโดยตรงเลยรุ่นแรกหรือเปล่าคะ
ครับ รุ่นแรกเลยครับรุ่นแรกเป็นรุ่นตัวที่สอง
รุ่นแรกรุ่น โอ้นี่นะคะดูหน้าเขานะเหมือนรุ่งเพชรมากเลยแต่คุณแม่ไม่กล้าจับเลยตอนนี้คือเขายังอารมณ์เขายังหงุดหงิดอยู่นิดหน่อยนะคะนี่ดูลักษณะเขานี่ได้มาเต็มๆเลยอะ
รุ่งเพชรจะเป็นลูกที่ เก็บพันธุกรรมของสายของบ้านติ๊กควายไทยทั้งทั้งสองสายคือทั้งสายแม่บุญมาก
ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่ของรุ่งเพชรแล้วก็
อืม
สายแม่บัวงอนแม่บัวงอนที่อยู่กับทางพี่ทางผู้กำกับอเนกนะฮะทางพี่อเนกนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า
ก็จะเป็นลูกของบัวงามเพราะฉะนั้นลูกนิลมังกรเนี่ยจะรวมทั้งสองสายที่ดี
โอ้โห ก็เป็นลูก ก็คือเป็นลูกบัวงาม
เป็นลูกบัวงามแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นลูกบัวงามใช่ครับ
ค่ะ อ๋อเป็นลูกบัวงามแล้วก็รุ่งเพชร
ใช่ครับ
เท่ากับว่านิลมังกรนี่คือสองสายพันธุ์
สองสายเลือดที่ดีที่สุดของบ้านติ๊กควายไทยแล้วครับ
สองสาย อ๋อเขามาอยู่ที่นิลมังกรตัวนี้โอ้อย่างนี้เขากี่ปีแล้วคะคุณเอก
ครับใช่ครับ ตอนนี้สามขวบครับเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานี่เองสิบสี่พฤศจิกายน
อืม สามขวบเรียงตัวขนาดนี้เอกลักษณ์ชัดเจนมากเลยอะแล้วไอ้มานี่คือแบบว่าตอนนั้นที่คุณติ๊กนี่
สามขวบ
เอามายังไงคะติดต่อกันมายังไงคะ
ก็ทางบ้านติ๊กควายไทยกับเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตลอดนะแล้วก็มีความร่วมมือกันมาโดยตลอดนะครับแล้วเราอย่างรุ่งเพชรเนี่ยมีการรีดน้ำเชื้อเนี่ยเราก็ร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือกันในการช่วยกันกระจายพันธุกรรมเหล่านี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ อ่า อื
เพราะฉะนั้นทางบ้านติ๊กควายไทยก็ให้ความกรุณา
มค่ะ
เราด้วยนะครับว่าในการมอบนิลมังกรมาให้เราเพื่อพัฒนาต่อ
ไอ อ่า โอ้ก็เหมือนกับว่าเจ้านิลมังกรหนึ่งก็ได้สายเลือดโดยตรงของรุ่งเพชรแล้ว
ใช่ครับ
รุ่นต่อไปก็คือจะขยายสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเลยสิ
ก็ขยายแล้วเราก็จะพัฒนาไปด้วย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 พ่อพันธุ์สายเลือดดีของอุทัยธานี
อืม
ในในทุกๆสายผมจะค่อยๆพัฒนาไปทีละ step ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นเราเริ่มต้นด้วยรุ่งเพชรซึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้าง
ค่ะ
แล้วรุ่นต่อไปก็อาจจะเป็นเงินอุทัยหรือแสนอุทัยซึ่งเราก็วางแผนไว้แบบนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือในในความคิดของคุณเอกก็คืออ่ารุ่นนี้อาจจะเป็นอ่าสายของรุ่งเพชรไปแล้ว
ใช่ครับ
รุ่นต่อไปก็อย่างที่วางระบบไว้ว่าอาจจะรุ่นแม่ของรุ่นรุ่นลูกของเจ้า
ของนิลมังกร
มังนิลมังกรอาจจะใส่แบบ
ครับ เป็นสายเงินอุทัย
สายเงินอุทัย
แล้วก็สายแสนอุทัยอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นทีละ step ไป
อืม แต่ละที่คุณเอกมาคือหนึ่งได้โครงสร้างของรุ่งเพชรแล้ว
ครับ
ต่อไปก็ได้ความใหญ่ความหนา
ความ จัดระเบียบลำตัวอย่างของสายเงินอุทัยก็จะมีเรื่องของระเบียบลำตัวกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เขาก็จะชัดเจนในเรื่องนั้นนะครับเราก็จะค่อยๆทำไปทีละขั้น
อืม แสดงแสดงว่ารุ่นนี้นี่คือคุณเอกจะเน้นอ่าระบบเรื่องโครงสร้าง
ใช่ครับเรื่องโครงสร้างก่อน
โครงสร้างก่อนแล้วค่อยปรับพัฒนาไป
ใช่ครับใส่เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของความสวยงามของลำตัวอะไรเงี้ยครับก็จะค่อยๆพัฒนาไป
อ่าส่วนอื่นอะไรอืม ค่ะ โอ้สุดยอดมากเลยอันนี้มังกร แป๊บเดียวได้ภรรยาตั้งหลายตัว <laughs> คือแบบว่าอย่างนี้คือคุณเอกนี่คือได้มีการอ่ารีดน้ำเชื้อของเจ้านิลมังกรตอน
ก็ตอนนี้มีมีการรีดน้ำเชื้อแล้วครับเพราะว่ามีเกษตรพี่น้องหลายคนก็อยากได้ไปพัฒนาโครงสร้างเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าก็จะความชัดเจนของเขามันค่อนข้างเห็นได้
ชัดชัดเจนค่ะ
ชัดมากเรื่องโครงสร้างนะครับ
ค่ะอืมตอนนี้ก็คือคุณเอกก็มีการรีดน้ำเชื้อเพื่อเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกร
ครับ
เราเริ่มรีดมานานหรือยังอะคะตอนนี้
เพิ่งรีดได้สักประมาณหนึ่งเดือนครับ
อ๋อเพิ่งเริ่ม
เพิ่งรีดครับเพิ่งรีดเพราะว่าอายุเขาเพิ่งครบสามขวบนะครับ
อ๋อเพิ่งรีด เพิ่ง สามขวบก็เริ่มจะรีดมีน้ำเชื้อได้เต็มที่เนาะเพราะว่าพ่อพันธุ์ที่ดีก็คือต้องสามปีสาม
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆก็ถ้าให้ดีจริงๆเลยก็คือคงตั้งแต่สามขวบขึ้นไปครับ
สามเขาเลี้ยงง่ายไหมคะคุณเอกอย่างเงี้ย
ก็นิลมังกรตอนนี้เราไม่ไม่ยากเพราะว่าเราทางฟาร์มเราพยายามจะเน้นวิธีการเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับ
การดูแล ค่ะ
เลี้ยงในการปล่อยเลี้ยงแล้วก็ อาหารหลักก็คือหญ้าและฟางเป็นหลักอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลี้ยงไม่ยากก็มีอย่างนิลมังกรเป็นพ่อพันธุ์ก็อาจจะมีการเสริมอาหารบ้างตอนเย็นมื้อเย็นนะครับ
อื ม ก็คือปล่อยอ่าปล่อยตามธรรมชาติตามฝูงตามอะไรตาม step ของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับพอเราเพราะว่านิลมังกรจะเขาจะเข้าคุมฝูงด้วยตอนทุกเช้าเนี่ยคนเลี้ยงก็จะปล่อยเข้าฝูงนะครับ
ค่ะ
พอประมาณสักช่วงบ่ายก็จะเก็บ เพราะว่าช่วงนั้นก็เดี๋ยวเขาเขาก็ต้องเข้ามากินอาหารเพื่อเสริมแล้วครับ
อืม อืมแล้วอย่างนี้คืออย่างเจ้านิลมังกรอย่างเงี้ยคือปล่อยรวมฝูงเงี้ยคือเขาจะมีการแบบว่าละลานบ้างไหมคะหรือว่าไม่เลย
ไม่เขาเป็นควายนิสัยดีสายของรุ่งเพชรจะเป็นควายเชื่องแล้วก็นิสัยดีไม่ไม่ไปละลาน
เออ ค่ะ
ใครไม่ชนไม่อะไร
เพราะว่าจากที่คุณแม่ดูที่ดูปล่อยรวมๆเนี้ยโหเขาแบบว่าสามารถเข้ากับอ่าตัวอื่นๆได้สบายเลยดูแบบว่าโห
ใช่จะไม่ไม่ไม่ไปไล่ขวิด
อย่างนี้ก็ดีนะคะเหมือนเป็นการดักสัตว์ในฝูงเราด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้เวลาถ้าอ่าตัวเมียเป็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นทับได้ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยครับ
แล้วอย่างเงี้ยคือการธรรมชาติอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ดูเขาตลอดอย่างเงี้ยเราเราเราจะรู้ได้ไงคะว่าว่าเขาแบบว่าเป็นสัตว์แล้วก็มีการผสมพันธุ์ไปแล้วอะค่ะ
คือโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยโดยธรรมชาติของสัตว์นะครับเขาก็จะมีการรู้กันเองในการเวลา
ค่ะ
ตัวเมียเป็นสัตว์นะครับเขาก็จะขึ้นผสมคราวนี้การ
ค่ะ
ที่จะรู้ยังไงเนี่ยเราก็จะมีการตรวจท้องคือในฟาร์มเราเนี่ยจะมีการจัดการภายในเรื่องของการตรวจท้องการทำวัคซีนนะครับแล้วก็การฉีดยาบำรุงอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
พวกนี้เราก็จะสามารถทำจดการจดบันทึกแม่พันธุ์ในแต่ละตัวว่าตัวไหนท้องหรือยัง
อืม
นะครับ
ในในการตรวจท้องนี่คือเราจะดูยังไงอะคะคุณ
ตรวจด้วยอัลตราซาวด์ครับ
อ๋อก็คืออ๋อนำนำความทันสมัยเข้ามา
ครับของเราใช้ใช้ใช้อัลตราซาวด์ตรวจครับ
อืม โอ้ดีจังเลยค่ะอะไรอย่าง
ตรวจทั้งฟาร์ม
โอ้อย่างนี้เราก็รู้เพศได้เลยค่ะพี่เราสามารถรู้เพศ
ไม่ถึงกับรู้เพศครับ <laughs> ไม่ถึงกับรู้เพศไม่ถึงแต่รู้ว่าตัวไหนท้องแล้วเราก็จะใช้กระบวนการจัดการต่อได้ครับ
อันนั้น อ๋อ ค่ะ อ๋ออย่างนี้คือเราก็ไม่ต้องคอยดูค่ะว่าเขาผสมพันธุ์เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรามาดูอีกทีหนึ่งตอน
ก็คือตอนเวลาตรวจท้องเลยครับ
พอเวลาตรวจท้องเออตัวนี้ตั้งครภ์อะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่แต่ผสมจริงเงี้ยคือเปอร์เซ็นต์ที่จะติดนี่ค่อนข้างที่สูงมากสูงสูงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ครับ สูงครับสูงอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
นี่นะคะเจ้านิลมังกรชื่อเหมือนไอ้นี้เลยพระหนังสือเรื่องอะไรพี่เต๋อ
พระพระอภัยมณี
อ๋อนึกว่าพี่เต๋อจะจำไม่ได้นะคะดูนะคะดูนี่เราสังเกตง่ายๆดูหน้าผากของเขาเนี่ยได้ได้รับมาดีเอ็นเอทางพ่อมาโดยตรงเลยลุงเพชรโดยตรงดูหน้าผากเขาใหญ่มากเลยอะ คุณเอกคะอันนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์ของเราอีกตัวสลับกับเจ้านินนิลมังกรใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก้าวไปหาครับไว้เป็นพ่อพันธุ์สายประกวดที่ใช้
อืม
ในการ ผสมแม่พันธุ์ในฟาร์มเหมือนกันครับ
อืมอันนี้คือมีการประกวดเดินสายประกวดมาใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้เคย
ประกวดที่ไหนมาบ้างคะคุณเอก
ก็หลายสนามครับตัวนี้ทั้งที่อุทัยสุพรรณเอ่อแล้วก็ นครสวรรค์
อ๋อแล้ว
พิษณุโลกครับ
เหรอนครสวรรค์นี้ล่าสุดได้ได้ไปไหมคะ
ล่าสุดไม่ได้ไปครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าประกวด
อื
ครับ
มค่ะ
เพราะช่วงหลังนี้ทางฟาร์มก็จะพยายามเน้นเรื่องการผสมเพื่อผลิตลูกพันธุ์มากกว่าครับก็สายประกวด
อ๋อก็คือเราเน้นทางการผสมพันธุ์อะไรอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ได้เน้นทางการสายประกวดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปสามารถให้เขาเห็นโชว์ตัวอะไรบ้างอืม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับมีครับมีครับ
อ่ะก้าวไปหานี่อายุเขาเท่าไหร่แล้วคะพี่
ตอนนี้หกขวบเต็มครับ
หกขวบเต็มแล้วนะคะดูลำตัวสังเกตลำตัวเขาจะค่อนข้างที่จะสมส่วนยาว
ครับ ลำตัว เขาจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ลำตัวสวยงามครับ
อืมต้น
ใช้สำหรับการปรับปรับแม่พันธุ์ตัวสั้นๆได้
อ๋อค่ะแล้วตัวนี้คุณเอกได้มาจากที่ไหนคะตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นผมได้มาจาก ลุงเทินครับที่อำเภอหนองฉางก็จะเป็น
อ๋อ
แม่พันธุ์ของลุงเทินผสมกับพญาหงส์
อืม
ที่ทางพี่อเนกเคยเอาไปไว้ที่ลุงเทิน
อืมอันนี้ก็คือเท่ากับว่าเป็นทายาทของพญาหงส์
ใช่ครับเป็นทายาทของพญาหงส์
อันนี้มาจากอ่าหนองฉางที่พื้นที่อุทัยเหมือนกันอะไรเงี้ย
พื้นที่ครับเป็นในพื้นที่อุทัยเหมือนกันครับ
แสดงว่าอยู่กับคุณเอกมานานเนี่ยครับตัวนี้
ตอนนี้อยู่มา ห้าปีแล้วครับ
ห้าปีโอ้ก็นานพอสมควรเนาะอันนี้หกปีแล้วตัวนี้คือถ้าอ่าเพื่อที่จะมาปรับโครงสร้างกับแม่พันธุ์ที่ลำตัวยังไงนะคะคุณเอก
ครับใช่ครับ ลำตัวสั้นๆนะครับแม่พันธุ์ที่ลำตัว
อ่า
ไม่ไม่ยาวตัวเพราะว่าสังเกตได้ว่าก้าวไปหาจะเป็นเป็นพ่อพันธุ์ที่มีลำตัวที่ยาวสวยงามนะครับ
ค่ะโอ้แต่ตัวเขายาวจริงนะลำลำตัวยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าความหนา
ยาวครับยาว ครับ
ความความหนาขาดความหนาหน่อย
ขาดความหนาใช่ครับก็จะ
อืม
อาจจะปรับสลับไขว้กับ ลูกของนิลมังกรอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
เพราะว่านิลมังกรก็ได้
จะได้ความใหญ่
ได้โครงสร้างได้ความใหญ่อ่าแต่อันนั้นก็อันนี้จะได้ความยาว
โครงสร้างความหนาความลึกครับ อันนี้ความยาวแล้วก็ความสวยงามความสัดส่วนลำตัวที่ที่สมส่วน
แต่ก็ดีนะคะคือมีสองตัวสลับกันควายสายพันธุ์กันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าเจ้านิลมังกรนี่อาจจะได้แบบว่าเจ้าเนื้อหน่อยอะไรอย่างนี้
ครับเขาจะได้โครงสร้างที่ใหญ่โต
อ่าโครงสร้างใหญ่แต่ขาดความยาวหน่อย
แล้วก็ ขาดความยาว
แต่ตอนนี้มาเสริมอะไรเงี้ยคือรุ่นลูกเนาะ
เสริมใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะมาเสริมรุ่นลูกเขาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ก้าวเวหานี่อายุหกขวบแล้วอยู่กับคุณเอกห้าปีอันนี้คือในฟาร์มเนี้ยมีลูกของก้าวเวหาบ้างไหมคะ
มีครับตอนนี้ลูกก้าวไปหาก็จะอายุประมาณสองขวบสามขวบมีหมดครับ
อืมสองขวบสามขวบก็มีพอๆกับเจ้านิน
นิลมังกรจะยังปีนี้ครับของนินลูกของนิลมังกรจะเริ่มเริ่มเริ่มคลอด
อืม
ครับ
แสดงว่าของเจ้าเก้าเก้าเวหานี่คือมีไปแล้ว
มีแล้วครับมีแล้วก้าวไปหาจะจะมีการผสมไปก่อนหน้านี้แล้ว
อืม แล้วคุณเอกได้เห็นลูกของเก้าเก้าเวหาอย่างเงี้ยค่ะคือลำตัวเขาออกมาเป็นยังไงบ้างคะคุณเอก
ครับ ก็จะลักษณะเดียวกับพ่อเลยครับตั้งแต่เห็นมาเลยว่าอายุประมาณถ้าอายุประมาณสักหกขวบเราก็จะเริ่มเห็น
อ๋อติดติดมาทางพ่อเลย
จุดเด่นทางพันธุกรรมแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของความสูงแล้วก็ความยาว
ค่ะ คือลักษณะตอนเกิดมานี่คือมาทางพ่อเลย
มาทางพ่อเลยครับเราก็จะเห็นจุดเด่นทางพันธุกรรมของเขาเลย
อืม
อย่างของนิลมังกรหรือรุ่งเพชรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกระดูกโครงสร้าง
อืม
เราเราก็จะเห็นของเขาแล้วหัวหัวกะโหลกเขาจะใหญ่
ค่ะ
ขาใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความชัดเจนทางก้าวไปหาเนี่ยเรื่องกระดูกอาจจะ
อ่า
แตกต่างจากนิลมังกร ครับแล้วก็แต่เขาก็จะได้เรื่องความยาวและความสูง
ใช่ใช่ใช่ค่ะดูเพราะว่าดูขากับ
ครับ
สังเกตกับเจ้าเจ้านิลมังกรนะคะคือขาของนิลมังกรจะใหญ่ใหญ่กว่าแล้วอันนี้ค่อนข้างที่จะเรียวหน่อยนึงแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณเอกคะแล้วแบบมีน้ำเชื้ออย่างเงี้ยคือมีเราได้รีดน้ำเชื้อเก็บไว้ไหมคะของ
ใหญ่มากครับ ใช่ครับ มีครับก็มีผมตอนนี้ก็รีดน้ำเชื้อแล้วก็มีแบ่งปันให้เกษตรกรบ้าง
เอาก็คือเหมือนเจ้านิลมังกรก็คือแบบว่าคือรีดน้ำเชื้อแบ่งปันให้เกษตรกรให้เกษตรกรจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคาจำหน่ายนี่แพงไหมคะคุณเอก
ก็ก็ไปหานี่ผมขายแค่แค่หลอดละร้อยเองครับ
ฮะ
เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าถึงพันธุกรรมที่ดี
เหรอแล้วเจ้านิลมังกรนะคะ
นิลมังกรนี่หลอดละห้าร้อยครับ
อ๋อแสดงว่าอ่าพวกเกษตรกรนี่คือสามารถจับต้องได้
ได้เลยครับผสมได้สบายๆเลยครับ
สบายๆเลย อืมเพราะว่าเจ้าก้าวเวหานี่เขาก็ไม่ใช่แบบว่านั่นคือเขาก็สมส่วนได้ความยาวได้โครงสร้างก็ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีระดับหนึ่ง
เพราะว่า ใช่ค่ะคือแบบว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะคืออ่าได้ความยาวและความสูงของเขาเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะคือแบบ
ครับ
ไปแบบว่าได้เลยอ่ะ
<laughs> ก็เป็นสายประกวดสวยงามได้เลยครับ
ใช่ใช่ค่ะคุณแม่มองว่าดูเขาก็สวยแบบว่าหลังตรงหลังอะไรโครงสร้างเขาได้ได้เหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
ดูกีบเท้าดูเขาเนี่ยเห็นไหมเริ่มนิ่งแล้วพี่เต๋อ แต่หน้าตาเขาหล่อมากเลยอะพร้อมสายประกวดจริงๆเลยนะก้าวไปหาเนี่ยแล้วตอนนั้นคุณเอกได้มาเนี่ยคือราคาแรงไหมคะตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อมาสองแสนแปด
โหราคาก็ไม่แรงนะ
ในเมื่อห้าปีที่แล้วก็ก็พอสมควรเหมือนกัน
ใช่อ๋อห้าปีห้าปีที่แล้ว
ครับตอนเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับ
ห้าปีที่แล้ว ใช่ใช่ค่ะโอ้ยตัวเขายาวสวยมากเลยนะคะดูดูดูบั้นท้ายเขานะคะสังเกตได้เลยนะคะคือลำลำตรงนี้จะตรงมากเลยอะหลังเขาอะค่ะจะตรงเลยอะ
ตรงแล้วก็ยาวแล้วก็แล้วกล้ามกล้ามเนื้อดีครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่สวยอะสวยสวย
กล้ามเนื้อดี
ดูแบบว่าดูที่คอดูที่เขานะคะดูแบบว่าสันคอของเขาอะค่ะ
ครับ
สวยสวย
เก้า
ได้ได้ยาวจริงยาวมากเลยอะคุณแม่อยากกอดเขาเหมือนกันนะคะแต่กลัวเขาดีด <laughs> ดูไข่สังเกตได้นะคะเขาบอกว่าพ่อพันธุ์ที่ดีไข่จะต้องตรงอันนี้ก็ตรงนะคะนี่นี่เขาดูบ้านตูดเขาด้วยนะคะนี่ เราสังเกตง่ายๆเลยใช่ไหมคะคุณเอก
ใช่ครับ แล้วเราเลี้ยงเขาแบบตอนนี้เรื่องอาหารก็ ก็เป็นหญ้าฟางเป็นหลัก
อืม
เสริมอาหารให้วันละแค่สองกิโล
ตัวนี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ครับไม่ได้เสริมเยอะครับ
วันละสองกิโลนี่ทุกวันหรือเปล่าคะหรือว่า
ทุกวันครับมื้อเย็นเท่านั้นครับ
เราก็ต้องเสริมแบบอาหารเสริมก็เหมือนแบบเหมือนคนอะเนาะต้องแบบว่าได้อาหารที่หลากหลายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพื่อ เพิ่มสัดส่วนผิวพรรณครับแล้วก็กล้ามเนื้อให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง
อ่า แต่เขายืนสวยอะ อย่างนี้อย่างนี้ลูกของเขาก็ต้องออกมาแบบว่ายาวได้ความยาวได้ความสมส่วนได้ความสวยได้ความแบบโครงสร้าง
ใช่ครับ
โหอยากเห็นลูกเขายังอยู่ไหม
ลูกเขายังอยู่ในอยู่ในฝูงครับ
เพศผู้เพศเมียคะ
ทั้งผู้ทั้งเมียเลยครับมีทั้งคู่
อ๋อแต่ก็ยังอยู่กับเราอยู่ใช่ไหมคะอืม
อยู่ครับอยู่กับเรา
ตอนนี้ตัวนี้มีคนมาให้ราคาอะไรบ้างไหมคะคุณเอกตัวเนี้ย
ก็มีครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขายเพราะว่าตอนนี้อยากอยากใช้กับใช้การใช้เพื่อการพัฒนานิดนึงครับเป็นสลับกับมังกร
สลับกันเนาะใช่ค่ะ คุณเอกได้วางแนวคิดบ้างไหมคะว่าเราจะต้องหาพ่อพันธุ์เพิ่มมาอีกไหมคะหรือว่าไม่ไม่ละ
ก็มีครับคือจริงๆก็วางแผนนะเพราะพันธุ์รุ่นต่อไปอย่างที่ผมเคยเรียนครับว่าอนาคตเราก็ต้องพัฒนาต่อ คือเราได้โครงสร้างได้สัดส่วนมาแล้วเราก็ต้องไขว้สายอื่นอีก
อืม อืม
อย่างเช่นเงินอุทัย
ค่ะ
นะครับที่มองไว้ตอนนี้หรือไม่ก็แสนอุทัย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องเอาเข้ามาเพื่อเป็นพ่อพันธุ์รุ่นต่อไป
ค่ะ อ๋ออย่างนี้เท่ากับว่าคุณเอกนี่เป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ควายไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยคือแบบว่าคือแบบว่าต้องหาคือแนวคิดของคุณเอกคือจะไม่อยู่นิ่งเลยอะค่ะคือจะต้องแบบไขว้สายพันธุ์ว่าอ่าลูกรุ่นนี้ออกมาได้ได้พ่อพันธุ์สายพันธุ์นี้เราก็จะพัฒนาสายพันธุ์อื่นไปอย่างเงี้ยเพื่อปรับอ่าโครงสร้างกับ
ใช่ครับ ใช่ ปรับเป็นปรับ จุดด้อยครับเพิ่มจุดเด่นขึ้นมา
อ่าอืมก็คืออย่างนี้ก็คือแบบว่าอ่าสองสามปีอาจจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆพ่อพันธุ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋ออย่างนี้เราก็คือเราไม่นำเข้าแต่เราแบบว่าหานำเชื้อมาอะไรอย่างนี้หรือว่าจะซื้อนำเข้ามา
ใช่ครับเปลี่ยน ใช่ครับ เออเราจริงๆครับเราโชคดีที่ว่าในในพื้นที่อุทัยธานีเราเนี่ยยังไงก็เป็นแหล่งของควายสายพันธุ์ดี
เข้า ค่ะ ค่ะ
ยังไงผมคิดว่าในเบื้องต้นของเราค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราเอา
ค่ะ
เอาสายพันธุ์อุทัยธานีเข้ามาสำหรับควายสายได้เลย
อืม
ครับ
แต่ก็จริงๆนะพื้นที่อุทัยนี้คือแบบว่าพ่อพันธุ์นี่ดังๆอยู่ที่นี่กันค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ
สามารถไขว้สายกันได้สบายๆเลย
ใช่ใช่
คือแบบว่าไม่ คือหาง่าย
หาง่าย
หาง่ายจริงๆค่ะไขว้สายพันธุ์อย่างสายพันธุ์นี้ไปใส่อีกสายพันธุ์หนึ่งได้อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อจะปรับโครงสร้างของควายของเราให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่คุณแม่ดูอย่างเงี้ยคือแบบว่าควายของแม่พันธุ์ของคุณเอกหกสิบกว่าตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่
ก็ตอนนี้คือมีเจ้านิลมังกรกับก้าวเวหาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้รุ่นลูกของเขาเนี่ยคุณเอกเล็งไว้ว่าจะอ่าแสนอุทัยหรือว่าเงินอุทัย่
เอ อรุ่นต่อไปผมนึงมองว่าน่าจะเป็นสายของสายเงินอุทัยที่จะเข้ามาปรับเพราะว่าเราต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ
สายเงินอุทัย อืม
ของ ควายในรุ่นต่อไป ครับเพราะว่าสายเงินอุทัยจะมีจุดเด่นคือกล้ามเนื้อแล้วก็สัดส่วนลำตัวที่สวยงาม
อันนี้เขาก็ได้อ่าสัดส่วนลำตัวสวยงาม
ครับเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
<laughs> เพิ่มความใหญ่ความหนาอีกไป
เพิ่ม ใช่ครับเพิ่มความใหญ่ความหนากล้ามเนื้อ
อืม เท่ากับว่าอ่าสองปีสองปีถึงสามปีอย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปอีก
ใช่ครับ
ปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วคุณแม่มองนะการพัฒนาควายอย่างเงี้ยคือพ่อพันธุ์อย่างเงี้ยมันไม่อยู่นิ่งกันนะคะคือเราก็ปรับตามกระแสหรือว่าตาม
ครับ เราไม่ได้เน้นตามกระแสนะควายในฟาร์มเราเองเนี่ยผมผมใช้คำว่าการ เราเป็นฟาร์มควายเพื่อการพัฒนาปศุสัตว์
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็พยายามส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกร
ค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าการอนุรักษ์ที่แท้จริงคือการส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรมีมีอาชีพมีรายได้
และ ที่ยั่งยืน
นั่นนะควายจะอยู่กับ กับเราไปตลอด
อืม
นั่นคือหลักการของเราแล้วเราก็จะพยายามเป็นต้นน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ควาย สายพันธุ์ดีเพื่อส่งต่อสู่เกษตรกรในทุกๆมิติเช่นทั้งเรื่องการขุนก็ตามเรามีลูกควายตัวผู้ ที่ที่ส่วนหนึ่งที่เข้าอาจจะเข้าสู่ของตลาดขุน
อืม
หรือลูกควายสายพันธุ์ดีต่างๆเราก็ยังมีที่จะแบ่งปันกับให้กับเกษตรกร
ก็คือแนวคิดของอ่าคุณเอกก็คือแบบว่าให้เกษตรกรสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ในการแบบว่าพัฒนาของเกษตรกรไปได้พร้อมๆกับอ่าของคุณเอกอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นแนวคิดที่แบบว่าการเหมือนเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรอีกแนวทางหนึ่งนะคะเพราะเพื่อให้เกษตรกรได้มีความรู้
ใช่ ใช่ ครับ
มีความรู้แบบว่าสามารถไปปรับ ใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณเอก
ใช่ครับเราก็จะเป็นเหมือนแหล่งข้อมูลให้เราด้วยเพราะว่าการทำฟาร์มของผมตอนนี้เราอยากให้มันเป็นศูนย์รวมของของข้อมูลต่างๆในการเลี้ยงควายที่ถูกต้องการทำอาชีพที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
ครับก็จะทำให้ควายอยู่กับเราไปตลอดแน่นอน
แล้วอย่างเงี้ยมีเกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาที่ฟาร์มนี้บ่อยไหมคะคุณเอก
มีครับมีมาเรื่อยๆครับ
มีมาเรื่อย
ก็เข้ามาดูของเราแล้วก็นำไปเป็นต้นแบบนำไปเป็นแนวทางในการเลี้ยง
ๆค่ะ อืม
ในรูปแบบ ที่ ต้องเรียกว่าการเลี้ยงควายในฟาร์มเราเนี่ยเป็นรูปแบบที่เราปรับปรุงวิธีการเลี้ยงจากดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
ที่ไร่ทุ่งตลอดนะครับเพราะว่าจริงๆเราพื้นที่ของเรา
อืม
ไม่ได้มีทุ่งกว้างผมว่าทุกคนวันนี้เจอปัญหานี้แน่นอนคนเลี้ยงควาย
ค่ะ
เราไม่สามารถไปเลี้ยงควายในที่ดินของคนอื่นได้หรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นการเลี้ยงในพื้นที่จำกัดเนี่ยของเราก็จะเป็นต้นแบบ
ใช่ใช่
ในการเลี้ยงในรูปแบบใหม่ด้วย ที่เน้นการจัดการ
อืม
ครับแล้วก็เกษตรกรก็จะมีเวลามากขึ้นเพราะนั้นผมว่าการเลี้ยงควายเนี่ยมันใช้เวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องยืดหยุ่นได้
อืม
ฉะนั้นการเลี้ยงควายในฟาร์มเราถูกปรับปรุงไว้ให้เป็นแนวทางนั้นครับ
แล้วอย่างเงี้ยคุณเอกได้อ่าติดตามเกษตรกรที่เคยเข้ามาดูแลอ่าศึกษาข้อมูลทะที่ฟาร์มเราอย่างเงี้ยเคยได้ไปติดตามเขาไหมว่าเขาได้
ก็อาจก็โครงการในอนาคตอาจจะมีเข้าไปติดตามน้องๆที่เข้ามาดูงานในฟาร์มที่เอาไปปรับปรุงในแนวทางนั้นนะครับ
อื ม ค่ะเพราะว่า ค่ะ เพราะว่าได้การในการที่จะมาเข้าศึกษาในการเรียนรู้ของฟาร์มฟาร์มบ้านสวนอย่างเงี้ยค่ะคืออยากรู้เหมือนกันว่าเกษตรกรได้นำไปใช้ปรับปรุงยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้ไปต่อยอดต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ใช่ อาจจะมีการติดตามน้องๆที่เข้ามาดูนะครับ
ใช่ อืมแต่ก็คุณแม่ก็มองว่าเป็นแนวทางที่ดีนะเกษตรกรหนึ่งเกษตรกรส่วนมากก็จะขาดความรู้
ครับ
เรื่องแบบว่าการแบบพัฒนาสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่ายังไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ฟาร์มที่ฟาร์มของคุณเอกอย่างเงี้ยคือมีการพัฒนา
ครับ
ให้เกษตรกรได้ดูได้เห็นเต็มเต็มตาได้มีข้อมูลที่จะไปพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับทั้งวิธีการเลี้ยงแล้วก็วิธีการพัฒนาสายพันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะวิธีการพัฒนาของเราไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนสูงมากซื้อแม่พันธุ์ในราคาหลายๆแสนหรือหลักล้านเราอาจจะมีแม่พันธุ์พื้นฐานธรรมดา
อืม ค่ะ
แม่พันธุ์พื้นฐานที่เกษตรกรทั่วๆไปมีนี่แหละแต่เอาพ่อพันธุ์ที่ที่ดีจริงๆที่มีสายเลือดพันธุกรรมประวัติพันธุกรรมที่ดีจริงเข้าไปปรับใช้ก็จะทำให้เราได้ลูกพันธุ์ในรุ่นต่อไปเป็นลูกพันธุ์ที่มีคุณภาพตัวนี้คือแม่ชบาเป็น
อืม ค่ะ แม่ชบา
แม่พันธุ์จากบ้านติ๊กควายไทยนะครับ
อ๋อส่วนมากก็มาจากอ่าของลุงติ๊กเป็นส่วนใหญ่
ก็แม่ก็จะมีหลากหลายแต่ว่าแม่พันธุ์ของฟาร์มเราก็จะเป็นแม่พันธุ์สายอุทัยแล้วก็นครสวรรค์ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยครับที่ผมเองก็รวบรวมแม่พันธุ์เหล่านี้มาอยู่ในฟาร์มเราครับ
ค่ะ อืม เอ๊ะแม่ชบานี่คือแบบว่าอยู่กับคุณเอกนานหรือยังคะตัวนี้
แม่ชบานี่อยู่มาสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแต่ก็คือให้ลูกทุกปีไหมคะหรือว่า
ก็เราซื้อเขามาตั้งแต่ตอนเขายังเป็นเด็กอยู่เลยครับยังเป็นควายสาวตอนนี้ก็ให้ลูกตัวที่สองเป็นลูกของรุ่งเพชรครับ
โหลุงเพชรแล้วตอนนี้เขาท้องอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ท้องครับน่าจะท้องกับก้าวเวหา
โอ้ ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
อืมดูลักษณะนะคะดูแบบว่าเป็นควายพื้นบ้านบ้านลุงติ๊กดั้งเดิม
ครับก็จะมีลำตัวหนาลึก
อ่า
หน้าสวยนะครับผิวพรรณดีตัวชบานะครับ
แล้วตอนนั้นที่คุณเอกไปซื้อที่บ้านของลุงติ๊กอย่างเงี้ยคุณเอกไปเห็นแต่ตอนตัวเขายังเด็กๆเลยหรือว่า
ก็เห็นตอนเด็กแหละครับก็ประมาณขวบประมาณปีกับปีประมาณขวบครึ่งฮะ
แสดงว่า เต็มที่นี่ก็เจ็ดปีเนาะ
ประมาณนั้นครับควายบ้านลุงติ๊กเนี่ยน่าจะ
เจ็ดปีนี่
ลูกตัวที่สามตัวที่สี่ครับถึงจะโตเต็มวัย
อืมอันนี้ไปแล้วสองตัว
ครับ นี่สองตัวครับก็ได้ถึงสี่
อันนี้
ลูกตัวที่สี่แหละครับถึงจะโตเต็มวัย
อืมนี่นี่นะคะคือแบบว่าหน้าเขาสวยมากเลยอะพี่เต๋อ
ครับ
<laughs> หน้าสวย
คือฟาร์มเราก็พยายามรวบรวมเหล่ากอต่างๆนะครับของของที่มีชื่อเสียงในในพื้นที่อุทัยและนครสวรรค์
ก็พยายามให้แบบหลากหลายไปเนาะ
หลากหลายไปครับแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแม่ทองคำเป็นแม่พันธุ์อีกหนึ่งส่วนหนึ่งของอีกตัวหนึ่งของฟาร์มนะครับก็จะเป็นแม่พันธุ์ตัวหนึ่งที่มีโครงสร้างดีนะครับ
อืม ค่ะ
ขนาดลำตัวหน้าตานะครับแล้วก็ผิวพรรณรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือนม
อ
น้ำนมืเขาดีมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของแม่พันธุ์ที่เราใช้ในการพัฒนาควายในฟาร์มนะครับ
ม ค่ะ
ตอนนี้แม่ทองคำก็ท้องเจ้านิลมังกรอยู่นะครับ
อ๋อคือตัวแรกของเขาไอ้เขามาอยู่กับคุณเอกนี่คือให้ลูกกี่ตัวแล้วคะคุณเอก
ตอนนี้ให้ลูกมาสามตัวนะครับ
ก็คือเป็นลูกของลุงเพชรหมดเลยเหรอว่า
ไม่ใช่ครับตอนแรกก็จะเป็นลูกของก้าวเวหาแล้วก็มีลูกของเจ้าหมู นะครับเจ้าหมูบ้านสวนนะครับแล้วก็ตัวล่าสุดนี้ก็จะเป็นนิลมังกร
อืม อ๋อที่อยู่ในท้องนี่
ที่อยู่ในท้องเป็นลูกของนิลมังกรครับ
อืมอันนี้ได้มาจากยังไงคะคุณเอก
ตอนนี้แม่ทองคำนี้ได้มาจากพี่วินัยเอาสุภาพนะครับน้องชายของท่านรองอเนกนะครับก็ตอนนั้นก็เมื่อสักเกือบสี่ปีเกือบห้าปีแล้วครับพี่ก็พี่วินัยก็ได้แบ่งแม่ทองคำมาให้เพื่อการพัฒนาของในฟาร์มของเราครับพันธุ์ที่มีโครงสร้างที่ดีนะครับในการเริ่มต้นในการพัฒนาตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คือต้องใช้แม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างที่ดีลำตัวหนาลึกยาวนะครับเพราะว่าก็จะใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับการต่อยอดได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม เท่ากับว่าตัวนี้ทองคำนี้ก็เป็นอ่าควายพื้นบ้านของอุทัยเลยสิคะ
ใช่ครับเป็นควายพื้นบ้านของอุทัยครับเป็นควายสายอุทัยเลือดร้อยเลยครับ
อืม เลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โหตอนนี้ถ้าสายพันธุ์ของอ่าสายอุทัยจริงๆอ่ะคือเขาลักษณะลำตัวโครงสร้างเขาจะใหญ่อยู่แล้วเนาะใหญ่ใหญ่หนาใช่ค่ะ
ก็จะใหญ่แล้วก็หนาลึกครับ ครับลำตัวจะหนาลึกแล้วก็น้ำนมดี
อืม
ครับนั่นสำคัญ
เขาจ่ายลูกมานี่คือลูกเขาก็ตัวโตเลยใช่ไหมคะคุณ
ตัวโตครับออกลูกออกมาก็ตัวโตแล้วก็อัตราการเติบโตเล็กรวดดีมากครับ
ตัวโต แสดงว่าคือลูกที่เขาจ่ายมานี่คือยังอยู่กับเราไหมหรือว่าไป
ยังอยู่กับเราทั้งหมดครับ
โอ้คือยังอยู่กับเราแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้แบ่งให้ใครเลยครับของลูกของทองคำ
โอ้แล้วเราก็เก็บเป็นแม่พันธุ์ของเราโอ
ใช่ครับ ส่วนตัวเมียเราก็เป็นแม่พันธุ์ตัวผู้เราก็ยังดูอัตราการดูอนาคตเขานิดนึงก่อนว่าเขาอาจจะเป็นพ่อพันธุ์ตัวต่อไปหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
้ ตอนนี้เขาท้องได้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ท้องได้สองเดือนครับ